ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า hire รูปต่างๆกันนะครับ ถามนิดนึง hire แปลว่าอะไร ว่าจ้าง hire ว่าจ้าง hire ว่าจ้าง นักเรียนเนี่ย hire ครูเบิร์ตให้มาติวอ่ะครูเบิร์ตคิดชั่วโมงละล้านแบบเนี้ย hire ว่าจ้างนะครับ ที่ขอเฉลยเร็วๆกันนะ ตอบเป็นข้อมดน้อยนะครับ มาฟังเฉลยละเอียดกัน อันดับแรกเลยสังเกตนิดนึง ใน choice เนี่ยมี passive voice ด้วย passive คืออะไร ทวนเร็วๆนะ passive คือประโยคที่ประธานถูกกระทำมักจะมีคำว่าถูกโดนได้รับอยู่ในประโยคอ่ะ ถูกเตะ โดนตีได้รับรางวัลแบบเนี้ย โครงสร้างของมันน่ะจะมี verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม ถ้าเจอโครงสร้างแบบเนี้ยให้แปล verb to be ว่าถูกโดนได้รับไปก่อน แปล verb to be ว่าถูกโดนได้รับ เช่น the cake was eaten เค้กอ่ะถูกกินไปแล้ว ตรง verb to be อ่ะให้แปลว่าถูกไปเลยนะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะนักเรียนจะต้องบอกให้ได้ ว่าประโยคไหนเป็น passive ประโยคไหนไม่ใช่นะฮะ การที่จะบอกได้เนี่ย อุ้ยสังเกตง่ายมาก คือนักเรียนแค่ดูอะว่า verb เนี่ยมันลงท้ายด้วย verb to be ตามด้วย verb ช่อง สามไหมไออย่างเช่นครูเบิร์ตถามว่า the cake has been eaten ตัวเนี้ยเป็น passive ไหมเป็น เพราะมี verb to be คือ been ตามด้วย verb ช่อง สาม คือ eaten ก็ passive แต่แค่คนละ tense กับด้านบนเนาะ เรื่อง tense เดี๋ยวขอยังไม่แตะนะฮะ เอาใหม่ครูเบิร์ตเปลี่ยนใหม่เป็น he is eating he is eating ถามว่าเป็น passive ไหมไม่เป็นนะ เพราะขาดอะไร ขาด verb ช่อง สาม อันนี้มีแค่ verb to be แล้ววิ่งเลย ไม่มี verb ช่อง สาม ก็ไม่ใช่ passive ถ้าไม่ใช่ passive เนี่ยเขาจะเรียก active เนาะทำเอง กินเอง เดินเอง นอนเองเนี่ยเขาเรียก active หมด ทีนี้นักเรียนพอรู้จักเนาะว่าอะไรคือ passive ถามนิดนึงในโจทย์ใน choice อะข้อไหนเป็น passive ข้อไหนบ้าง A เป็นไหมเป็น เพราะมี verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม คือ hired ข้อไหนอีก B boy ไม่ใช่นะ B boy มีแค่ verb to be ไม่มีช่อง สาม C มีไหม C ไม่มีช่อง สาม นะ มีแค่ was verb to be วิ่งเลยไม่ได้ D dog มี passive ไหมมี นี่ไง been ตามด้วย verb ช่อง สาม ใช่ป่ะ ประธานเนี่ยคือคำว่า consultant แปลว่าผู้ให้คำปรึกษา consultant ผู้ให้คำปรึกษา consultant ผู้ให้คำปรึกษา ถามนิดนึง ผู้ให้คำปรึกษา ถูกว่าจ้างได้ไหมได้ แล้วผู้ให้คำปรึกษาไปว่าจ้างคนอื่นได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เฮ้ย เราตัดสินไม่ได้นะว่า เฮ้ย จ้างเองหรือถูกว่าจ้าง มันยังไม่ได้ ข้อนี้ยากนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวครูเบิร์ตขอตัด choice เดี๋ยวขอตัดจากล่างขึ้นบนแล้วกัน เพราะว่านักเรียนรู้อยู่แล้วว่าข้อ A N ถูกใช่ไหม D dog ก่อน D dog เนี่ยนักเรียนเจอคำว่า who has been hired จำนะ ถ้าเกิดเจอ who which that อยู่หลังคำนามแบบเนี้ยอยู่หลัง consultant แบบเนี้ยให้นึกถึงเรื่อง adjective clause ไว้ก่อน ให้นึกถึงเรื่อง adjective clause นึกถึงเรื่อง adjective clause adjective clause เป็นประโยคที่ขยายคำนามข้างหน้ามัน มันจะมีพวก who which that อยู่หลังคำนามแบบเนี้ย ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเราบอกว่า I know the man ฉันรู้จักผู้ชายคนนั้นเนาะ who is standing there คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้คำว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเป็น adjective clause ขยายคำว่า the man ให้นักเรียนจำแบบนี้นะว่า adjective clause เป็นแค่ส่วนขยาย ถ้าครูเบิร์ตเปรียบเทียบนะ ประโยคทุกประโยคเลย อย่างน้อยต้องมี subject กับ verb แท้ขาดไม่ได้อะยกเว้นประโยคคำสั่ง แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกัน ทุกประโยคต้องมี subject กับ verb แท้ subject เปรียบเสมือนเป็นคุณพ่อ verb แท้เปรียบเสมือนเป็นใคร เป็นคุณแม่นะครับ ส่วนส่วนขยายอย่างเช่น adjective clause แบบเนี้ยเปรียบเสมือนเป็นลุงป้านาอา มีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยรู้แล้วว่า D dog เป็น adjective clause นักเรียนต้องเช็คนะว่าช่องว่างที่หายไปอ่ะเฮ้ยเป็น adjective clause ได้จริงหรือเปล่านะครับ เช็คยังไงดีนะครับ วิธีการเช็คก็คือแบบนี้ นักเรียนดูในโจทย์ก่อนว่า มันเนี่ยมีโครงสร้างหลักครบไหม คือมี subject กับ verb แท้แล้วหรือยัง subject เนี่ยมีแน่ ๆ คือ consultant แปลว่าผู้ให้คำปรึกษา verb แท้มียัง to fast to facilitate ค่ะเป็น verb แท้ไม่ใช่ to verb เพียวไม่ใช่ verb แท้ถาวรนะจำไปแบบนี้เลยนะครับ มันใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องอื่นแล้วกันนะฮะ ขอไม่แตะลึก เอาเป็นว่า to verb เพียวยังไงก็ไม่ใช่ verb แท้ มันคือ verb เมียน้อย ที่เหลือก็ไม่มี verb แท้เลยนักเรียน แสดงว่าที่หายไปยังไงยังไงก็ verb แท้ ไม่ใช่ส่วนขยายแน่ๆ ไม่ใช่ลุงป้านะอา D dog ผิดทันที ได้นะ มาดู C cat C cat เนี่ยมี verb แท้คือ was hiring แปลว่าในอดีตกำลังว่าจ้าง เป็น past con นะครับ ถ้าเกิดเรียกชื่อ tense ได้ แสดงว่าเป็น verb แท้หมดนะ ทีเนี้ยมันตามด้วย person แปลว่าคนหนึ่งคน person ถือว่าเป็นนามนับได้ เอกพจน์ ถ้าบอกว่านับได้เนี่ย ในกรณีมีหนึ่งคนต้องใส่ a นะ เช่นครูเบิร์ตบอกว่า car เป็นนามนับได้ จะเขียน car runs ไม่ได้ ต้อง a car runs อย่างน้อยเลยต้องมี a เข้าใจปะอันนี้ก็เหมือนกัน person เป็นนามนับได้ ต้อง a person ดังนั้นลืมใส่ a ผิด B boy a hire has been a hire has been ตัวนี้เป็น verb แท้ที่เรียกว่า present perfect a hire เป็นคำนามได้นะ แปลว่าผู้ถูกว่าจ้าง ทีเนี้ยถ้าเกิดเอาไปเติมอ่ะ มันพอไหวแต่มันจะอาจจะแปลกๆหน่อย มันจะแปลว่า the consultant has been hired to facilitate the company's expansion ผู้ผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นผู้ถูกว่าจ้างที่จะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องการขยายธุรกิจ มันก็พอไหวแต่มันฟังดูแบบไม่ลื่นหูฟังดูแปลกๆ ขอ question mark ไว้ก่อน มาดู an A an ก็เป็น verb แท้ แต่เป็น passive voice ถูกไหมแปลว่าถูกว่าจ้าง มันจะแปลว่าผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยถูกว่าจ้างเมื่อไม่นานมาเนี้ยให้มาช่วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการขยายธุรกิจของบริษัท รู้เรื่องแน่นอนนะฮะถูกว่าจ้างให้มาช่วยเกี่ยวกับการขยายธุรกิจของบริษัท an ได้ฮะ B boy ความหมายมันแปลกๆ มันฟังดูไม่ธรรมชาติ ฝรั่งไม่ใช้กันแบบนี้ จึงผิดไปนะครับ ตอบเป็น an นะ เราแปลทั้งประโยคด้วยกันเลยครับ เขาบอกว่า the consultant has been hired to facilitate facilitate แปลว่าช่วยให้ง่ายขึ้น ช่วยราบรื่นขึ้น the company's expansion into new international markets เขาบอกว่าผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยได้ถูกว่าจ้างเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะให้มาช่วยเกี่ยวกับเรื่องการขยายธุรกิจของบริษัทแห่งนี้ในการขยายธุรกิจเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดต่างชาติใหม่ๆนะครับ ให้มันราบรื่นขึ้นให้มันง่ายขึ้นน่ะตอบเป็น an ถูกแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ